หลังจากที่ มาถ่ายคลิปเมื่อประมาณ 6 เดือนที่แล้วนะฮะ วันนี้จะมาดูว่ามีความคืบหน้าไปเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน ตรงนี้ที่ผมมาครั้งที่แล้วเมื่อ 6 เดือนที่แล้วยังไม่สร้าง ตอนนี้กำลังเริ่มก่อสร้างแล้วนะครับ บริเวณนี้ก็สร้างเสร็จไปแล้วเป็นบางส่วนนะครับ ก็อย่างที่บอกไว้ว่า ระยะการสร้าง น่าจะประมาณ 3 ชั่วอายุคน ใช้เวลาค่อนข้างมากนะฮะ ช่วงนี้กำลังเริ่มก่อสร้างอยู่ครับ ช่วงนี้จะเป็นจุดที่ องค์พระปรางใหญ่ที่สุดนะฮะ เดี๋ยวเราจะเดินไปดูข้างในกันนะครับ บริเวณนี้จะเป็นสวนหย่อมนะฮะ สวยงามมากครับ อลังการงานสร้างนะฮะ ถ้าแล้วเสร็จคิดว่าน่าจะใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ ช่วงนี้ก็มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันเรื่อยๆนะครับ วันนี้นักท่องเที่ยวอาจจะไม่หนาตาเหมือนช่วงเทศกาลนะครับ แต่ก็มีมาทุกวันนะฮะ ครั้งที่แล้วผมไม่ได้พามาชมจุดนี้นะครับ จุดนี้จะเป็นจุดที่สร้างเสร็จแล้วนะฮะ ตรงจุดนี้ก็จะมีการปรับปรุงบ้างนะครับ ยังไม่แล้วเสร็จอย่างสมบูรณ์นะครับ ครับวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ ไว้โอกาสหน้ามีโอกาสก็จะได้มา อัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งครับผมสวัสดีครับ